ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่20 กิโล โอ้หนักชิบหายเลยอ่ะ นี่นะครับใช้เส้นใหญ่20 กิโลกรัมนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็ต้องมีหมึกกรอบอันนี้คือหมึกกรอบนะครับนี่นะครับหมึกกรอบก่อนที่เราจะไปผัดนะครับลวกก่อนเปิดน้ำแล้วใส่น้ำเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่นะครับก็ อันนี้1 กิโลกรัมนะครับ ลวกให้เขาแบบว่าผ่านการฆ่าเชื้อนะครับเพราะเดี๋ยวจะไปผัดเนี่ย มันก็จะผ่านการฆ่าเชื้อแบบว่าเร็วเกินนะครับเร็วเกินครับเราต้องการเอาแบบนี้ครับสุกชัวร์ สุกแล้วนะครับก็พักขึ้นมาเลยพักขึ้นมาสะเด็ดน้ำใช้กระชอนตักนะครับนี่ ไก่เนื้อไก่เนื้อไก่ล้วน5 กิโลกรัมล้วนก่อนเลย นี่นะครับ รวนครับรวน ไก่ก็ไม่ต้องหมักนะครับเหยาะซีอิ๊วขาวลงไปเลยครับ นี่นะครับไว้ซีอิ๊วขาวนะครับ จะได้แบบว่ากลมกล่อมเค็มไม่มากนะครับนี่อ่ะเอาเท่านี้พอ รวนด้วยไฟแรงนะครับก็จะใช้น้ำมันติดก้นกระทะนิดหน่อยนะครับนี่นะครับแล้วก็เอาไปรวนเนี่ยครับไม่ติดกระทะครับนะครับแล้วก็รวนแค่พอสุกนะครับตอนนี้เนี่ย สุกขาวสวยงามแล้วเนี่ยแบบนี้นี่หอมมากครับหอมมาก เส้นก็มี20 กิโลนะครับก็จะผัดทีละ4 กิโล5 กระทะนะครับทีนั้นเราก็จะเอาเส้นใหญ่เนี่ยมาคลี่กระจายทีละ4 กิโลนะครับทีละ1 กระทะ เพื่อเป็นการตวงแบบว่ามาตรฐานไปเลยนะอันนี้ก็จะห่อละ1 กิโลกรัมนะครับ ถุงมือใส่แล้วนี่นะครับคลี่กระจายออกจากกันเลย นี่นะครับโอ้โหเส้นนี่สวยมากเลยนะครับนี่นะครับสวยมาก นี่อย่างนี้นะครับคลี่กระจายออกจากกันเลยนะครับนี่ครับ4 กิโลกรัมนี่โอ้โห ไปพอ เสร็จแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับ เก็บไว้ก่อนพักไว้ก่อน นี่นะครับก็ทีละ4 กิโลกรัม นี่ใครอ่ะ ใคร
ที่นี่
ฮะ
ที่นี่
จินนี่เหรอฮะ
ใช่
ใช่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  ต้นหอมนะครับซอย หั่นครึ่งก่อน เสร็จแล้วก็เอามารวบกันแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ ซอย พึบพึบพึบนี่นะครับก็ไม่ต้องซอยเล็กนะครับซอยห่าง นี่นะครับซอยใหญ่ๆ ไม่ต้องซอยถี่ หรือจะซอยถี่ก็ได้แบบนี้ นี่นะครับหมึกกรอบก็เอาหัวออกหั่นเลยหั่นเลย หั่นครีบก่อนแบบนี้ นี่ตัวเราก็หั่นครึ่งทึบพับเอามาหั่นเฉียงๆ ทึบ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 หั่นบางๆ อุ้ย
เหี้ย
เด็ดแม่ โอ้ตกใจหมดเลยอะ
ยังอยู่ไหมหรือไม่หมดแล้ว
ยังอยู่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  นี่นะครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วฉะนั้นน้ำมันก็ต้องใส่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับน้ำมันใส่นิดเดียวพอในกระทะเนี่ยตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับก็ไข่ตีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ไข่นะครับ10 ฟอง เส้นครับใส่เลย นี่ เราก็จะผัดเส้นแบบให้หอมกลิ่นกระทะนะครับ นี่นะครับก็ใช้ไฟแรงเลยจะได้หอมๆนี่เร่งไฟแรงแล้วก็ นี่นะครับผัดครับก๋วยเตี๋ยวคั่วก็คั่ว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 ผัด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 แบบนี้เนี่ย นี่ นะครับตรงนี้ก็เร่งไฟแรงอยู่นะครับผัดผัดผัดคั่วคั่วไป ปรุงรสกันครับก็จะใช้ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวก็จะใส่ไป1 ทัพพี ใส่เลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ1 ทัพพีเหมือนกัน ก็เยอะนะครับเราก็ต้องตวงด้วยนะครับ ถ้าน้อยๆเนี่ยไม่ต้องตวงครับก็โชะใส่เลย ตวงดีกว่าโอเค น้ำตาลครับน้ำตาล1 2 3 4 5ตั้งฉ่ายนะครับตั้งฉ่ายเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับการปรุงรสของเราก็เลยปรุงรสไม่ต้องเข้มข้นเท่าไหร่นะครับเพราะต้องมีตั้งฉ่ายไป รสชาติก่อน นี่ครับเส้นนี่เราก็คั่วจนแห้งแล้วนะครับนี่ เรียบร้อยแล้ว มาเราก็ใส่ไก่ได้นะครับไก่ครับไก่เรารวนไว้แล้ว หมึกกรอบ ก็จะเป็นพริกไทยนะครับพริกไทยใส่เลย ไหนอะพริกไทยอะเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
จัดจ้าน
ทิ้งไป โอ้ยร้อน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 
ร้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาก่อนชายเลยนะ
ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวหยิบใส่เลย พริกไทยไม่ต้องแล้ว นี่มีหมึกด้วย มีไก่ด้วย ยายเอาเยอะเปล่า
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะอ่ะ
ขอยกถาดเลยยายบอก
ยายบอกลูกถาด
ยายจะเอาทั้งถาดอ่ะ
นี่ก็ต้องกินกับซอสพริกนะครับซอสพริก
เอาแต่ง ให้ยาย
แต่ง ยายบอกแต่งจัดไป นี่นะครับก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไม่ต้องมีเครื่องปรุงนะครับก็ใช้ซอสพริกเอานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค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 ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่พร้อมคุณโต๊ะรับประทานแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวคุณยายจะทานแล้วนะคุณยายจะทานแล้วนะ
เอาเลยครับยายครับ
ร้อนใจ
นี่นะครับโอ้โห ยายบอกไม่ต้องถามไม่ต้องถามนะครับไม่ต้องถามยกมือให้เลยนะครับนี่นะครับมา อร่อยครับอร่อย
ต้องให้สองมือไม่มือป่ะ
ต้องใส่นิ้วมือครับเดี๋ยวยายต้องวางก่อนวางก่อน
สองมือ
สองนิ้วมือครับเดี๋ยวจานหล่นนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเยี่ยมว้า วันนี้ก็มาทำแจกโรงทานนะครับงานเวียนเทียน อะไรวะ
ไม่ต้องทำไมพูดต่อเลย
วันนี้ก็ทำแจกโรงทานนะครับงานเวียนเทียนวันมาฆบูชานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสารนาถนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็นี่นะครับก็เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับวัดนี้นะครับ
หนึ่งค่ะ
หยิบเลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะ
ครับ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 ได้เลยครับ ได้เลยครับยายครับ นี่นะครับก็ตอนนี้ก็ พุทธศาสนิกชนนะครับก็เริ่มหลั่งไหลกันมาเวียนเทียนนะครับแต่ยังนะครับยังครับตอนนี้ยังไม่มืดนะครับเดี๋ยวรอมืดๆก่อนอันนี้ก็ ช่วงวอร์มกันนะครับก็จะมาเนี่ยแหละครับ กินเล่นๆกันก่อนเดี๋ยวครับไปหาข้าวกินกันเองที่หลังนะครับแต่อันนี้เราก็เอามาแจกแบบว่าลองท้องลองท้อง
หยิบเลยเลย
ไก่ครับ
ทำอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็
เอาไหม
นะครับเอาเลยครับเอาเลยหนู
ขอบคุณครับยัง
ไม่เอาไม่เอา
นานๆทีจะเจอตัวนะ
นานทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้มาถึงนี่เลยเหรอ
ครับผม นี่นะครับก็เอามาแจกพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับ นี่ครับลุงครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะได้กินฝีมือเชฟด้วย
ครับ ครับผมครับผม ได้ครับได้ครับได้ครับ
เชฟกระทะเหล็กเลย
กระทะเหล็กครับ
ขอบคุณครับ
ครับเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
ครับเดี๋ยวพากันมากินน้ำป้านะป้า
ได้ครับได้ครับ
ทุกคนเลยนะลูกนะ
ครับ
ทุกคนเลยครับขอให้เจริญเจริญนะลูก
ครับ ครับครับ
พากันมากินน้ำนะลูกนะ
เตี๋ยวคั่วไก่ครับ
ลูกนะ
เตี๋ยวคั่วโอ้โหขอบคุณครับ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  อ่ะเอาเลยครับเลยครับเลยครับ ไป ก็นี่ครับเดี๋ยวก็ไปแจกพี่ตำรวจ เอาเดินไปเลยอ่ะ
เสียเที่ยวเดินแล้วก็แจก ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
นักข่าวอ่ะทำไมไม่ช่วยกันกิน
โอ้โหกินกล่องเดียวแล้วโอ้โหนี่แต่ว่าเขามีข้าวกล่องให้บริการนะครับ
หนูกินข้าว
เมื่อกี้มาถึงก็กินแล้วครับผมโอ้โหกล่องใหญ่มากอิ่มแล้ว
เงี้ย
เอาเฮ้ยจะหมดแล้วนี่ เอากระทะสองไม่เกินไม่เกิน
อ้าว
ทางวัดเขาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ให้บริการนักบุญนะครับ ก็บริจาคกันตามศรัทธาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเวียนเทียนก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาผัดก๋วยเตี๋ยวต่อไปครับ
เบียดเบียนกัน